สวัสดีค่ะนักเรียน เรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 กับคุณครูอลิสาค่ะ
และในวันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่อง การแบ่งส่วนของเส้นตรง และในสไลด์นี้คุณครูจะมาทบทวนความรู้เดิมของนักเรียนกันก่อนนะคะ จุดเป็นสิ่งที่ใช้แสดงตำแหน่งของสิ่งที่อ้างถึง เช่น จุด A จุดกอไก่ แบบนี้นะคะ เส้นตรงมีความยาวไม่จำกัดและไม่คำนึงถึงความกว้างของเส้นตรง นักเรียนสังเกตเห็นเส้นตรงสองเส้นนี้ไหมคะ มีขนาดความกว้างไม่เท่ากันนะคะ และเส้นตรงนั้นจะมีลูกศรทั้งสองฝั่งนะคะ ซึ่งแสดงถึงความยาวที่ไม่จำกัดของเส้นตรงนะคะ ยกตัวอย่างนะคะนักเรียน เส้นตรง AB นะคะ เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ AB แบบนี้นะคะ และมีลูกศรทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเส้นตรงนะคะ ต่อไปค่ะ ส่วนของเส้นตรง ส่วนหนึ่งของเส้นตรงที่มีจุดปลาย 2 จุด มาดูตัวอย่างกันนะคะนักเรียน ส่วนของเส้นตรง AB นะคะ มีจุด A และจุด B เป็นจุดปลายนะคะ การเขียนสัญลักษณ์ก็คือจะเป็นขีดแบบนี้นะคะ ไม่มีลูกศรนะคะนักเรียน หรือส่วนของเส้นตรง BA แบบนี้เลยค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะ รังสี รังสีเป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงที่มีจุดปลายเพียงจุดเดียว ยกตัวอย่างนะคะนักเรียน รังสี AB นะคะ ซึ่งมีจุด A เป็นจุดปลายนะคะนักเรียน เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์รังสี AB แบบนี้นะคะ มีลูกศรเพียงฝั่งเดียวเท่านั้นนะคะ และในสไลด์นี้นะคะ เรามาทำลับสมองกันดีกว่าค่ะนักเรียน ข้อที่1นะคะสัญลักษณ์แบบนี้เราเรียกว่าอะไรคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะ เรียกว่าจุด A นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่2ค่ะนักเรียน แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ เรียกว่าส่วนของเส้นตรง AB นะคะ หรือเราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ก็ได้นะคะ ต่อไปในข้อที่3ค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะ เรียกว่าเส้นตรง AB นั่นเองนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นสัญลักษณ์ไหมคะ เส้นตรง AB สัญลักษณ์จะเป็นลูกศรทั้งสองฝั่งเลยใช่ไหมล่ะคะ ต่อไปข้อที่4ค่ะนักเรียน ลูกศรฝั่งเดียวเขาเรียกว่ารังสี AB นั่นเองนะคะ และสัญลักษณ์ของรังสี AB ก็จะมีลูกศรเพียงฝั่งเดียวนะคะ ในสไลด์นี้นะคะ คุณครูจะมาพูดถึงสมบัติของจุดและเส้นตรงกันค่ะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่ามีเส้นตรงเส้นเดียวเท่านั้นที่ลากผ่านจุด 2 จุด จากรูปนะคะนักเรียนมีจุด A และจุด B นะคะ และมีเส้นตรงเส้นเดียวเท่านั้นที่ลากผ่านจุด AB นี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ เส้นตรง 2 เส้นตัดกันที่จุดจุดเดียวเท่านั้นนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่ามีเส้นตรง AB และเส้นตรง MN นะคะที่ตัดกันอยู่นะคะ เกิดจุดตัด 1 จุดนะคะ ซึ่งเป็นจุด O นั่นเองนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ บทนิยามของส่วนของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรงคือส่วนหนึ่งของเส้นตรงที่มีจุดปลาย 2 จุดนะคะนักเรียน นี่เลยค่ะ ส่วนของเส้นตรง AB นั่นเองนะคะ เรียกจุด A ว่าจุดปลาย และจุด B ก็เป็นจุดปลายเช่นเดียวกันค่ะนักเรียน ข้อที่ 4 บทนิยามของรังสี รังสีคือส่วนหนึ่งของเส้นตรง ซึ่งมีจุดปลายเพียงจุดเดียว รังสีแรกนี้เป็นรังสี AB นะคะนักเรียน มีจุด A เป็นจุดปลาย และรังสีที่ 2 นั้นเป็นรังสี BA นั่นเองค่ะนักเรียน ซึ่งมีจุด B เป็นจุดปลายนะคะ ข้อที่ 5 บทนิยามของมุม มุมคือรังสีสองเส้นที่มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกัน เรียกรังสีทั้งสองเส้นนี้ว่าแขนของมุม เรียกจุดปลายที่เป็นจุดเดียวกันว่าจุดยอดมุม นี่ไงล่ะคะนักเรียน จุดยอดมุมนะคะ ก็คือจุด A นั่นเองนะคะ ส่วนรังสี AC นี่คือแขนของมุมค่ะ และรังสี AB ก็เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปเราจะมาดูการสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับเส้นตรงกันนะคะนักเรียน การสร้างส่วนของเส้นตรงให้ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นะคะ คุณครูมีส่วนของเส้นตรง AB มาให้แบบนี้นะคะนักเรียน ให้นักเรียนขีดส่วนของเส้นตรง1เส้นนะคะ ตั้งชื่อไว้เลยค่ะ เป็นชื่อ XZ แล้วกันนะคะ ต่อไปนะคะ เราใช้วงเวียนนะคะนักเรียนวัดส่วนของเส้นตรงที่คุณครูกำหนดมาให้นะคะนักเรียน เมื่อวัดแล้วใช้จุด x เป็นจุดศูนย์กลางค่ะนักเรียน และขีด1ขีด นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ ว่าจะเกิดจุดตัด1จุดใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นตั้งชื่อไว้เลยค่ะ ก็คือจุด y นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ส่วนของเส้นตรง x y นะคะ ที่มีขนาดเท่ากับส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้มานะคะ ในสไลด์นี้นะคะ คุณครูจะมาสอนวิธีการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงกันนะคะ กำหนดส่วนของเส้นตรง AB มาให้1เส้นแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนใช้วงเวียนของนักเรียนเนี่ย กะขนาดเกินครึ่งหนึ่งของส่วนของเส้นตรงนะคะ กลางเกินครึ่งหนึ่งนะคะนักเรียน ใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง ขีดเส้นโค้ง1เส้นให้เกิดจุดตัดที่ส่วนของเส้นตรง AB นะคะ และย้ายจุดศูนย์กลางไปที่จุด B ค่ะนักเรียน และขีดเส้นโค้ง ให้เกิดจุดตัด เราจะได้จุดตัด2จุดนะคะ ก็คือจุด C และจุด D นั่นเองนะคะ แล้วให้นักเรียนลากส่วนของเส้นตรงนะคะ CD แบบนี้นะคะนักเรียน เพราะฉะนั้น เราจะได้จุดตัดก็คือจุด O นะคะ ซึ่งเป็น เส้นที่แบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง AB ของเรานั่นเองนะคะ นักเรียนลองทำกันดูนะคะ ทีนี้เรามาลองดูตัวอย่างกันนะคะนักเรียน เป็นการแบ่งส่วนของเส้นตรงโดยการแบ่งครึ่งนะคะ สิ่งที่เขากำหนดมาให้ก็คือส่วนของเส้นตรง PR นั่นเองนะคะนักเรียน เราต้องการ แบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง PR นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะนักเรียน วิธีที่1ก็คือเราใช้จุด P และจุด R เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ กลางวงเวียนนะคะ เกินครึ่งหนึ่งนะคะ ใช้จุด P เป็นจุดศูนย์กลาง ขีดเส้นตัด1เส้น ด้านบนและด้านล่างนะคะ จากตัวอย่างเมื่อกี้จะลากยาวใช่ไหมล่ะคะ แต่ตรงนี้เขาใช้แค่ ลากแค่สั้นๆนิดเดียวนะคะ จาก P และย้ายมาที่ R ค่ะ ขนาดวงเวียนเท่าเดิมนะคะ นักเรียน ลากจุดตัด อีก2จุดตรงนี้นะคะ นักเรียน ก็จะได้เส้นแบ่งครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ส่วนของเส้นตรง AB ที่ลาก ตัดกับส่วนของเส้นตรง PR ที่จุด O นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนลองมาแบ่งส่วนของเส้นตรง MN ออกเป็น4ส่วนกันนะคะนักเรียน หลักการเดิมเลยค่ะนักเรียน ขั้นแรกเลยนะคะ เขากำหนดส่วนของเส้นตรง MN มาให้ใช่ไหมล่ะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ส่วนของ จุด M และจุด N เป็นจุดศูนย์กลางก่อนนะคะ ใช้ M เป็นจุดศูนย์กลาง กลางวงเวียนเกินครึ่งหนึ่งของส่วนของเส้นตรง MN นะคะ ขีดเส้นตัดบนล่าง และย้ายไปที่ N ค่ะ ก็ขีดเส้นตัดบนและล่างนะคะ เราจะได้เส้นแบ่งครึ่ง CD นะคะ เป็นเส้นแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง MN นั่นเองนะคะ ต่อไปถ้าเราจะมาแบ่งส่วนของเส้นตรง MO ของเรานะคะ เราก็จะใช้จุด M และจุด O เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ ขีดเส้นตัดบนและล่างนะคะ ให้เกิดจุดตัดนะคะ ก็จะได้เส้นแบ่งครึ่ง AB เป็นเส้นแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง MO นั่นเองนะคะ และเมื่อเราจะแบ่งส่วนของเส้นตรง ON นะคะ แล้วก็จะใช้จุด O และจุด N เป็นจุดศูนย์กลางเช่นเดิมเลยค่ะ ขีดเส้นตัดบนและล่างนะคะ ก็จะได้ส่วนของเส้นตรง XY เป็นเส้นแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง ON นั่นเองค่ะ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ